ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ว้าวยี่สิบแปดไลค์แล้วค่ะ ยี่สิบแปดไลค์แล้วนะคะ เรารอคนที่สามสิบนะคะ รอคนที่สามสิบนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ยาวไปได้นะคะแหม่มจะดู โอ้คุณมนทา แหม่มขึ้นยาวไปชั่วโมงครึ่งได้ไหม แหม่มถามหน่อยคุณมนทา แหม่มขึ้นไป แหม่มขึ้นยาวไปถึงชั่วโมงครึ่งได้ไหมอ่ะ คุณมนทาถามหน่อย หรือว่าต้องขึ้นแค่ชั่วโมงเดียวคะ คุณมนทาถามหน่อยค่ะ ต้องขึ้นชั่วโมงเดียวหรือเปล่า ขอตัวไปวิ่งออกกำลังกายแล้วครับ ขอบคุณคุณแชร์วันไปครับ ขอบคุณมากๆครับ ลงลงครับ เดี๋ยวจะเกินเวลาครับ ยังไงอ่ะ ยังได้อยู่นะคะ ยังได้อีกได้อีกสามสามนาทีนะคะ ยังได้อยู่นะคะ โอเคเนาะ เอ่อเดี๋ยวอีกสามนาทีแหม่มลงนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ เพลงนี้นะ เพลงโอยโอยนะ ที่ขอมากันเนี่ย ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ อยากจะกลืนกิน เธอทั้งตัว ไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น เมื่อได้ยินเสียงเธอเพียกบอกรักเพ้อเพียงฉันผู้เดียว กดอารมณ์ไปไม่ไหวใจมันวิวว่าไม่ ไม่เจอคงขาดใจ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยคิดถึงจังเลย นี่นะคะ เพลงนี้นะคะ ขึ้นได้ถ้าไม่กลัวไม้หน้าสามแชร์วนไปบอก <laughs> โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้แชร์วนไปนี่ นี่แหม่มร้องเพลงนี้ให้ฟังแล้วนะ แชร์วนไปเพลงเอง ว้าย แชร์วนไปนี่ ยอมรับว่าตั้งใจมาหลอกทุกคำที่บอกล้วนแต่หลอกล้วนแต่ลวง ยอมว่ารับต้องการแค่ควง ไม่รักไม่ห่วงอย่างที่พูดออกไป แค่นี้นะครับ <laughs> เอาแค่นี้นะครับ ขอบฟ้าเนื้ออนาใดกัน ใช่รักจะดันยากกว่านกโบยบินสวัสดีค่ะสาวน้ำพองครับ ขอบคุณนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับเลิฟยี่สิบเก้านะครับขอบคุณครับ รักข้ามแผ่นน้ำรักข้ามแผ่นดิน เมื่อความรักดินฟ้ายังสิ้นความกว้างไกล ขอบฟ้าทิ้งลงมาคุ้มครอบ อาแขนลอยรอบเก็บโลกไว้ ภายใน เหมือนอ้อมกอดรักแม่ได้โอบใคร ชาติภาษาไม่สำคัญเท่าใจ ตรงกันเจ้าบ้านไม่อยากลงนะคะวันนี้คุณบัวอ่าคุณอ่าสาวน้ำพองเพิ่งมานะคะให้เวลาเขาสักสองนาทีนะคะ นะคะให้เวลาคุณสาวน้ำพองสองนาทีนะคะ รักข้ามขอบฟ้า รักคือสื่อภาษาสวรรค์ อาจมีใจคนละดวงต่างเก็บอยู่คนละสวงไม่ห่วงถ้ามีสัมพันธ์ ขอบฟ้า แม้จะคนละฟ้า ห่างไกลกันมากแต่ก็ฟ้าเดียวกัน รักข้ามขอบฟ้า ข้ามมาผูกพัน ผูกใจรักมั่น สองดวงให้เป็น ดวงเดียว ก็ขอบคุณทุกดวงใจนะคะ